จ้ามื้อนี้สิจอดจ้าสิพามาหดน้ำผักอยู่ค่ะ หดสวนอยู่ บ้านหน้า แนนซี่ เพราะว่าปลูก ผักบัว ผักหอมซี่นี่ อันนี้ก็ผักกาดห่อ บ่ได้ซื้อค่ะ งามคัก โอ้ต้นไม้อยู่สวน อันนี้ก็ผักกาด ผักกาดใหญ่ผักกาดก้านกล้วยเอาไป ไว้ผู้เก็บไปกินเลย งามหลาย อันนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมนี่งามขนาดค่ะ มาทางนี้ก็ต้นหอม ตัวนี้เป็นเป็นหอมแขกนะคะ ผักหอมแขก กินดอก กำลังเป็นดอก เป็นดอกเต็มนานอยู่บัดนี้ ถ้าผกับผักซี่หอม แล้วก็ต้นนั้นผักต้นถั่วหมักถั่ว จะสิเป็นหมากบ่เป็นดอก บ่ได้ซักค่ะ หมักแตงเป็นหมากเสย ในเหียลง เอ้ยหมักบวบไหม หมักบวบเป็นหน่วย งาม นี่ค่ะปลูกอยู่ข้างสะพาน ติดสะพานเลยสะพานก็จะได้ทำอีกแหละ บ่ละเอาอันนั้นออกเลย บ่ละเสียหญ้านี่สิได้เสียหญ้าละ หญ้าเกิดหลาย สิได้บงมะกาดก้านกล้วยแล้ว อันนี้ก็ข่า ปลูกข่าไว้หลายกออยู่พี่น้อง อันนี้หวานไฟ อันนี้ก็ข่า อันนี้ต้นวอเตอร์เคส วอเตอร์เคสกินกับลาบกับป่นเป็นผักสลัด สลัดชนิดหนึ่ง กับผักแพรว ก็รดต้นไม้ไปตามธรรมดา อันนี้ต้นขนุน มักมี่ พันธุ์เอออีหยังก็ว่าที่ว่าในแดงๆอ่ะเมล็ดเม็ดแดงๆ ไม่เป็นหมากตอนนี้ก็สิว่าละให้ เป็นหน่วยนะก็สิเด็ดออกนะ เพราะว่าย่านต้นมันบ่ใหญ่ อานี่หลายขนาด สวัสดีครับ น้องบุญฮูมารายงานตัวครับ <laughs> อายุได้สามวันแล้วครับผุนกำลังกินนมตุบตับตุบตับอยู่ ได้สามวันแล้วครับ กินนมผุนนะโอ้ย แข้งขามาใหญ่แท้ สามมือได้นี่ บุญฮู โตเถิกอีกแล้ว โตเถิกอีกแล้วบักบุญหู บ่ใส่ซื้อคือบักบุญหลายดอกมัน สร้างมันเลาะ
กินสะดือลูกมัน
เออ
เดี๋ยวแม่นบ่ห่วงบ่
หวงอยู่หั่นแหละ
ไปอุ้มมันจังไงไปอุ้มมันอ่ะ มันก็สีเอาขาดีตึง
แดงจึงเคืองเลยบักบุญหู
มันใหญ่ถึงสีเป็นสีคือขีดเลย สีคือแม่มันไง
เต้านม ก็ไปถ่ายติล่ะยามคืนมางามเด้
มาละ มาละ
นาเฮ็ดพีวีแด่บุญหัว หันหน้ามานี่แน่
หันมาแล้วโอ้ย
โอ้ยมันคือหน้าหมาแต่จุ
ตาเฮียเนาะตาเหมือนตูบเลย
หูว่าเป็นไดเนาะตอนนี้
คือตาตูบนี่
อืม
หูว่าเป็น
บ่ได้ตาหวานคือสุพรรณสาสุพรรณสาตาหวาน
หูคือแม่มันเนาะ
หูหูคือพอมัน แม่นหูยาวอยู่พอ พอมันโค้งใหญ่แต่หูสั่นทึกๆ
อุ้ยตรงหูอันนั้นแบบยาวเลย แบบยาวเลย
หูอีนั่นนะอีสุวรรณสารสุดยอดเลย
ยาวจน
หูอีสุพรรณสามันยาว กินนมได้เพิ่นนี่
อุ้มมันเด้
ไปอุ้มเว้ย
นี่มีอุ้มประตูใจกูมันเงินแท้
เอื้อยกับอันอ้ายเพิ่น <laughs> ไอ้อ้ายกับน้องเพิ่น อยู่พุ่น สองตัวพุ่น
มันออกมาอยู่แล้วคือว่า
พุ่น ฮะ
โตโตโตอ่านนะ
ออกอยู่นี่เบิดสุตัวนี่แหละ นี่เด้อ้ายมันกับลูกกับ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 อ้ายมันกับนี่นี่ บักบุญหลายกับอ้ายบักบุญหูนี่ อันออกอยู่คอกทั้งทั้ง อันออกตีสองออกเขาเอง หัวอันคิดทวนปีนเผาลงมาจากคอก
อันนี้ก็ออกอีกคือกัน
เออ หนาคือพอเนี่ยคือคือบุญหัวพี่ลูกมาพี่
แบบจะสั่งนะ
อืมนาเหียนบ่นายาวนาแหลมบุญสุวรรณสะ
อันนั้นแม่มันบ่ค่อยหวงมันบอกอะไร
มันหวงอยู่ที่แรกคือกันอยู่นี่มันเศร้าหวงแหละ
ตะกี้เฮายังไปเล่นอยู่ในของ
มันได้ห้าเดือนแล้วได้หัน มันได้ห้าเดือนแล้วนี่สุพรรณสานี่ ตั้งแต่เดือนสิงหา
พอนบ่เอาบ่ บ่เอา
แม่เพิ่น ไปไปเกลือปลากันบัดนี้ ไม่หยอกบุญหูล่ะ หูครับผม อะครับผมมาพี่มา อะพี่ไหม บุญหูครับ อะพี่ไหม อะบุญหูครับผม นาฮึก อ้างัวหน่อยไปแล้ว
บุญฮู้บุญฮู้
บุญหูไปพุ่นบุญหูไปพุ่น
โอ้โหหัวปีท้ายปีดีเว้ย เลี้ยงเลี้ยงงัวดีๆอยู่หัวปีท้ายปีเนี่ย
แม่นหัวปีท้ายปี บักอันนั้นเกิดสิบสองอัน ท่านว่านี่ อันนี้เกิดวันที่ยี่สิบสองท่านว่า
สามเดือนอีกไปหาอาหารมาให้มันกินสามเดือนตัดจะสามอีกแน่
แม่น
สามเดือนเท่านั้นงัวน่ะ
แม่นนั่นบักบุญหลายนั่นปีหนึงนี่บักบุญฮู้ก็กำลังเกิดโลดนี่ ครับผม
หลาย
น้ำไอ้ลุงนานบ่ จานไปไกลๆน้ำแน่พ่อให้ปลาอันนั้นกินน้ำ
เกิดแน่นี่แม่ แม่
ให้ปลาดุกกินน้ำแน่ผลบ้างกันไปไกลๆ
เอาแก้ไปแก้ไป
โอ้ยมันเหี่ยไปละลูก
จับมันแน่จับมันแน่ ไปดูมันกิน
แม่นบ่อยู่กับกันกับอันนี้ ผลว่านไปไกลๆปลาดุกกินน้ำนั่น
โอ้จับอยู่มึงอย่างนี้
เอาไปเลยเบอร์เนี่ย
อืม
ไอ้เนี่ยเนี่ยสู้นี่ก็เผาทานตัวเนี่ย
เอาไปเฮ็ดแน่โอ้ย
เออ
ข่อยบอกให้เจ้าไปเฮ็ดแต่ปีกายพุ่น
เผาทานให้แยกเกณฑ์หน่อย
จนมันสิดอกบ่แหละ
ก็เลยสิโดดเด้อ
ไป ปลาดุกสวบ
จนมาพอเจ้าคนไทย
น้ำบกลงของร้านสิได้เปิดใส่เบิดมือแล้วมืออื่นนี่
ใส่เพิ่งหา
นี่ละฟิลมึงเสือบอซ้ำไต่ด่าค่ะดิ
เนี่ยสี่ตัวตกลงอีก
นี่ละแสดงหนังยืนเลย
อีกภาคหนึ่งให้ลงกี่สองเมตรเนี่ย
พุ่นแล้วมองหกเมตรพุ่นแล้วได้หลายอยู่ดอก
เอามาขวาง ฟังของเขาจะบอกว่าฟังของ
คนละลูก
แม่มาเอาเบิด
เนี่ยปลาเสียมา สี่หาถุงไปใช้
ฉลาดขนาดเลย ผีเบาบ่ได้เลยคือยังมีผู้มากวนมันนี่แหละป่า สิได้เปิดน้ำใส่เบิดมือแล้วมืออื่น บ่ดอกเปิดเบิดคืนไหม เปิดไว้มื้อแรงเบิดคืนเลย ยิ้มสับ โอ้ยตักซาโพดตกตักเร็ว เพียงแอวเฟือทดฟิวเท่านั้นแน่ ของหัน มิลดายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานใส่กล้องหน่อยลูก เออน่ะ
บ่ได้ดอกบ่ลิ้นละ
อืม ปล่อยมันจะฟิวตัวนี้ มืออื่นนี่สิปูตากินไม่เกลือสิเกลือจะสิตัก ไปบ้านใส่กบน้ำในหัวอาหาร
จับกบ
หญ้าบดมือมากินยามค่ำบ่ บอลหลาย
แน่เกลือไหลบ่
เกลือบ่ทันแหละ บ้านนายามมื้อแรง
โอ้ แต่เราเป็นเรื่องดินนี่เลย
ผักก็งามงามผักบัว
ลาบเป็ดนะพี่
ผักบัวผักซีผักกาดก็งามงาม
มือนี่แน่น
ฮะ
แต่พอต้มยำเฮามือ โอ้หมอบ่บ่เฝ้าบ่งัวเลย เฝ้าบ่งัวได้หรือบ่ได้เฝ้าไว้อย่างนั้น ไอ้ด้วยกูขับรถดูปั๊บปั๊บปั๊บติดติด ปั๊บ
ขับรถปานคนเมาเถอะเดี๋ยวนี้
เฝ้าบ่งัว
แล้ว มือเอื้อนมือเฮือ มือเอื้อนสิไปเก็บมันไปควักมัน มือเฮือ มาเฮ็ดอันนี้แล้วเว้ยสะพาน มองนั่งนี่มันแล้วเว้ย มีแนวกินบอกเก็บเมื่อไหร่พยายามพักพี่ไฟไปเก็บผักนะไปลูกไป เอามากินนั่น ไปเก็บผัก
ลาบเป็ด เอาน้องขึ้นที่เราเอาไปเรื่องนี้หนังน้องอีนี่นี่ เอามันเหี่ยวที่ล่ะ ที่จะถือมันไหนเนาะ
ใส่ใส่เสือกแบบ เงี้ยอยู่บ่ เอาเงี้ยเอา
เยี่ยว พี่เฟิร์สไปเปิดน้ำไป ปากแท่งเด้อ ก็ไปเปิดก๊อกน้ำในก๊อกแท่ง ปิดก๊อกนี่
พอจะมึง ตาก่อน ตรงมันนำนั่งให้ดีนั่งให้ดีมันเพราะอ่ะเก็บตัวครับพอพอ เก็บตัวครับพออ่ะ
นั่นละทะเลนี่แก
ฟิว ฟิว
เปิดตัวไหนก่อน
สองอันนั่งพุ่น เปิดสองอันนั่ง
เฮ้ยนี่ โอ้ย
พอแล้วมันละเปิดมันปิดก๊อกนี่พอดีก๊อกสยาง
ได้
เดี๋ยวสยางสุดอยู่นี่ก๊อกทั้งใส่ ก๊อกนี้จะปล่อยหนาว
ก็ได้
อะไรก็นานละปิดไว้
นี่บ่
เออ
ไปช่วยลงไปใส่น้ำมาละแน่น
บอกเขาต้องใส่กับจะปิดไง
ลูกเขาลองลูกเขาจะไปเบิกน้องเขา โอ้โหสวดอีกแล้ว ไอ้โมเนี่ย มันขึ้นง่ายมาได้เพราะว่าคัดน้ำนี่ดีนี่มันขึ้นแบบไปจุ่มไปจุ่มเลยบาทนี่ เอาประมาณโมไว้แล้วนะ อีกสองเดือนนะเบิ่งที่ไหนนี่ ไปยังไงวิดีโออยู่บ่ดีดิ
ตัดตั้งไปแน่เถอะ
โอ้
เมื่อรถยาง